นะกลางลมเลย
เออรุ่นกลางได้อยู่ลงหลังเมือง ทันอยู่
โอ้ เบอร์สองโดดโง่ยังไงไอ้เหี้ย
อ้าวโดดเลยไปแล้วไหนควายมึงไม่นำไหม
ไม่นำแม่งกูออกเกมเข้าใหม่ไอ้สัตว์เสียงบั๊ก
ไม่ต้องอ้างหรอวะ
แน่ใส่ไฟแน่ ไฟบอมีปืน
ทำไมต้องอ้างด้วยอะครับ
เองครับกูกระตุก
แบบกูได้ไงวะ ของง่ายขนาดนั้น
ก็แน่นอน
สุ่มมานี่เหรอ
มันเด็กเด็กน้อย
คือดูหมูเฉยเลย
Watch out! Watch out!
สไนออโต้ไปไหนมาวะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่สไนออโต้ โต้เนี่ย
ไหนวะ
แล้วตัวนั้นมา
Watch out! Watch out!
มีเฟสได้ใช้ UMP เหรอ ไม่ใช่เหรอปืนกลมือ อ้อมหลังมันยิงมันไหม
เอาเฟสมันต้องเล่นแบบเดียวเว้ยแล้วยิงมันเลยยิงตาย
เออ กูเล่นแบบเดียวกันเนี่ยจะเอาเล่นฉายากินไก่เรื่อยๆเนี่ย
เอ้ยนากูนากูนากูช่วยหน่อยช่วยหน่อย
Watch out!
เฮ้ยตีหนึ่งตีหนึ่งนากูตีหนึ่ง
โอ้แล้วไปโคตรไกลเลย
เออ
ไอ้แม่งกูอยู่ที่เดิมไอ้ควาย
รีบแบบมันรีบ
เพื่อนมีกระสุนเขียวไหมครับ
มี
ผมมีแบ่งได้
ตี มาแล้วมาแล้วมันชาร์จทั้งตี
มีนิดเดียวนะ เฮ้ยมาแล้วเนี่ยตายออม
มาแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปแบบนั้น ล่วงไปหนึ่ง
ทำเลย
มันแย่ง airdrop กัน
ล่วงไปนาน
อ๋อเจอละ
Enemies ahead!
ไปเจอแล้ว
เย็น ไม่ตายเร็ว
นัดเดียวยิงนัดเดียวมันแตก อ้าวมันร่วงมันร่วงมีคนยิงมัน ไอ้ด้านบ้านฝ่ายนี่ยิงมันนะระวังนะ
Marked a location.
ชูนชูนชูน
สามตีสามตี ยิงมันนาวเลย
มาสองกันแล้ว
แตกหมดชุดพรางอะไร
หมดยังครับ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ทางฝั่งบ้านนะหมดแล้วเหรอ
ฝั่งบ้านไม่หมด
ที่ขวาหมดแล้วนะ
แต่ที่สะพานหมดละ
แต่ที่สะพาน ที่สะพานหมดนะ เหลือที่ในบ้านนะ
อยากเล่นสไนอยู่ฮะไม่มี โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยนั่นไง
เอ็ดเต็มหัวเลยพี่น้อง
อยู่ตรงไหนพี่
ในบ้านในหมู่บ้าน ครับ
Watch out! Watch out!
นั่นแหละก็บอกแล้วในบ้าน
Marked a location. Marked a location.
โอ้โหหมวกสองหายเลยครับผม
ได้ปะ
อยู่หลังหินทางซ้ายเราก็มีนะ
หน้าพวกเนี้ย เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวยิงให้ อยู่ในบ้านหลังนี้
Marked a location. Location.
ศพไหนมีสไนบ้างวะนะ
ไอ้มันไปหลัง มันไปหลังบ้าน
Watch out! Watch out!
เราเห็นนั่นแหละ คือ
อยู่หลังบ้านนะ อุ้ยโดนโอ้โห โอ้โหอยู่หลังต้นไม้
แล้วก็มาอีกก็ได้นะ เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
เป๊ะเลย
แป๊บนะน้องเจพี่เอาดูพี่
น็อกสองน็อกสอง
พี่สวยครับผม
ตรง
น็อกสามน็อกสาม
มีตรง หินอยู่130อะ
หมดตีแล้วหมดตีแล้ว
น็อก หมดแล้วยัง
เจ๊
ยังหมดผมยิงน็อกสามนะ
ยังหมดผมยิงน็อกสาม
มาเลยมาเลย
นะครับ
เนี่ยตะกี้มันอยู่หลังหินตรงเนี้ย
Watch out! Watch out!
มันปาสโมกมาแล้วน็อก
เป็นป่าสม
เอ้ยมีสิ่งเรื่องกูด้วย
โอ๊ยนี่ไง หลังบ้านหลังบ้านเวนเอ้ยยิงไม่ทัน อยู่หลังบ้านนี้เลย
Watch out! Watch out!
ชี้ยิงมันชี้ยิง มัน
มานี่มานี่มานี่
ยิง มันอยู่หลังบ้านอยู่หลัง ลองมันอ้อมมานะ
โอ้ย ผมกระสุนไม่มีแล้วพี่ กระสุนเขียวผมหมดแล้วเนี่ย
เนี่ยเอาผมไป
ผมแบ่งได้ผมแบ่งได้ ผมแบ่งได้100 นัด
ซ้ายซ้ายซ้าย ไอ้มันเดินแล้วมันเดินมาแล้ว ไอ้ชี้ยิงนะ
มันไม่ได้ยิงเหรอวะ
เห็นได้
โอ้
ต้องหาหมวกก่อนนะ
โมแต่ชุบไอเจอยู่ โมแต่ชุบไอเจอยู่ไม่ได้ยิงเลย
บนเขาหมดยังไง
พี่เบอร์สามครับหมดยังครับ ทำไมพี่เบอร์สามไม่ตอบเลย
แน่เสียงมันบัก
ไอ้สัตว์กูพูดอยู่คนเดียวโอ้ยจบแล้วไอ้เหี้ย
โอ้กว่าจะเปิดไมค์ได้เนาะ
ถ้ากูบอกอยู่ AW อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
มีคนแปดด้วย
เรียนต่อ เอ้ยมึงก็มีเหมือนกันนะกูก็มีเหมือนกันนะ ยิงใครยิงใคร
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย มันอยู่ฝั่งโน้นมันอยู่ฝั่งโน้น
เฮ้ยสองคน
สองคนสองคน ชุบผมหน่อยชุบผมหน่อยพี่เบอร์สาม
ไอ้เหี้ยพาเล่าอ่ะ จะซ้ำตรงไหน
โอ้ยใจเย็นใจเย็นชุบก่อนเดี๋ยววง
Marked a
นี่
มา
location.
แล้วไม่ได้ซ้ำเลยเนี่ยกูอ่ะ
หาไม่เจอว่ะ ยิงได้ป่ะมัน
มองไม่เห็นอยู่ตรงไหนไม่รู้อะ
เฮ้ยออม
โอ้ยพี่เบอร์สามเดี๋ยวร่วงนะครับพี่เบอร์สาม
เฮ้ย
ละว่ะหาละว่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้หาละจริงๆเลยว่าจะซ้ำสักหน่อยวะ
มันชุบเสร็จแล้วไงไอ้เหี้ยมึงอะชักช้าลีลา
มา
อยู่ลูกกำแพงของนู้นเลยครับกำแพงของนู้น เฮ้ยระเบิดเน็ตมา
เฮ้ยมันปาระเบิดมา เฮ้ยผมไปแล้วผมไปแล้ว
ที่กำแพงแล้วเหรอ
เฮ้ยชี้กำแพงกูชี้กำแพงกู
โอ้สุดยอด มีตัววิ่งมากำแพงขวาแล้ว โอ้โห เจยิงดิดักยิงดิ
เพื่อนแม่งอยู่ไหนวะ
อยู่
เจ็บหนักเจ็บหนัก
ตรงนี้นะตรงนี้
โอ้ยพี่ผมลืมเก็บ red dot มา ชิบหายแล้วเหลือแต่6x6
เฮ้ยเพื่อนไปไหนนะเพื่อนไปไหนนะ
หน้ากูหน้ากูหน้ากู
หน้ามึงกูกับกูเนี่ยแหละ เฮ้ยไปเจอแล้ว
เออนั่นแหละ อย่างทางนี้ทางนี้ตะกี้มันอยู่ทางนี้ ทางฝ่ายเนี้ย
ดูหน่อยพี่
เนี่ยป่าแถวนี้
เออเห็นเนี่ยเมื่อกี้มันวิ่งไปเขาไปอยู่
เออเนี่ยตรงเนี้ย นอนไหนมันวะ
สวย
นี่
สวย
อ๋อดีกับตรง
เดินข้าไปเช็ค
AW เก็บมองไปด้วยกัน